เดี๋ยวก็รู้ว่าวัดบ้านยางจะสู้ไหม เขาบอกว่าคนสระบุรีไม่เคยกลัวใคร
ใช่
ถึงหน้าตาจะเป็นยังไงเราไม่รู้
ขอบคุณเสี่ยเบียร์ครับเวลาไปบ้านรถไถแถวนั้นก็ซื้อของดีสระบุรีไปฝากครับต้องขอบคุณอย่างมากเลยครับเสี่ยเบียร์
ของดีสระบุรีกะหรี่ปั๊บใช่ไหม
ใช่
ถูกต้อง
เอาละ
ชอบแต่กะหรี่นะ
แต่โอ้โห
ประชาสัมพันธ์ไปยังครับเสี่ยเบียร์ด้วยถ้าอยากจะเข้าไปสนามวัดท่าหลวงต้องพายโทรถึงงานครับเพราะว่าอาจารย์พิเชษฐ์เนตรสังนั้นมาอยู่ที่สนามแล้วครับกรรมการฝ่ายเทคนิคกรรมการผู้จัดการแข่งขันจังหวัดพิจิตรครับ
ออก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 มาแล้วจ้า
ผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูในประเภท30ไปผ่านครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพโกศลครับเรือดังเรือดีจากปราจีนบุรีครับอยู่ร่องน้ำแดงเจอกับเรือสระบุรีครับดูที่ว่าเรือสระบุรีเสาให้ไอ้หนุ่มเสาให้จากสระบุรีในนามของแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองดูที่ว่าเที่ยวนี้จะเหลืองอร่ามหรือไม่
เอาละครับเทพโกศลตอนนี้พายฉลองตำแหน่งพระครูครับพายฉลองตำแหน่งพระครูบอกตำแหน่งนี้ชนะเท่านี้ให้พระครูหมดว่าแล้วก็อัดเต็มที่นำมาประมาณ1 จุดผลนำมา1 จุดผลว่ายังไงครับคู่ต่อสู้ไปเหลืองบอกว่าถ้ายังไงนำได้นำไปนำได้นำไปเพราะระยะทาง450 เมตรไม่กลัวอยู่แล้ว
ไม่กลัวอยู่แล้วครับตอนนี้รู้สึกว่าเรือจากบางแตนปราจีนบุรีในนามเทพโกศลครับจะนำมาประมาณหนึ่งช่วงนำเรือนะครับเรือจากบางแตนพายดีเหลือเกินเว้ยวันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองสดใสเรื่องครับว่าแล้วเรือบางแตนพายแรงแซงหนีแล้วจ้า
เอาละแซงหนีมาแบบนี้ท่านพระมงคลวชิรกิจบวรเจ้าเอาว่าวัดบางแตนดูอยู่ว่าลำนี้ปีที่แล้วก็ได้ถ้วยพระราชทานที่วัดบางแตนมาแล้วแต่เหลืองทองน้องเบียร์น้องเบียร์ยังไงต้องขายให้สุดสนามขายให้สุดสนามแล้วเทพโกศลก็หนีเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินรถน้ำแดงครับ เทพโกศลเป็นเรือชนะ เทพโกศลเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
The winner is เทพโกศล from Red Zone. 这组的获胜者是เทพโก